อืม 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 สวัสดี มาแบบเดียว <coughs> มาแบบเดียวค่ะ จะมาถามทุกคนว่า ทุกคนว่าหนู ลงคลิปวิทยาดีไหม วันนี้สนุกมาก คาเซโอมาเซอร์นี่เป็นไงบ้าง ทรมานมากทุกคนรู้ไหมว่าหนูซ้อมเต้นมาเป็นสิบยี่สิบครั้ง หนูเพิ่งเต้นถูกครั้งนี้เนี่ยแหละ กำลังคิดอยู่ว่าจะลง วี ที อาร์ ดีไหม มานั่งฟังซ้ำแล้วก็ พูดได้ไงแบบว่าไม่มีสคริปต์หนูไม่ได้เขียนสคริปต์ด้วย แล้วก็แบบ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่านั่งคิดว่าจะพูดอะไรอะไรเงี้ย ก็แค่แบบ เปิดกล้องอัดคลิป แล้วก็พูดเลยในสิ่งที่อยากพูด ในสิ่งที่อยากบอกทุกคน อาจจะมีตะกุตะกะแล้วก็ช้าบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีก็ต้องนึกว่าแบบพูดอะไรต่อดีอะไรอย่างเงี้ย ปกติไม่ค่อยพูด ภาพจากคาเซโวมาขอบคุณค่ะ ตั้งใจเลือกเพลงนี้มาอย่างดีเลยล่ะ แล้วก็ตั้งใจเลือกชุดนี้มาอย่างดีเลยล่ะ จะยินบ่อยๆ ได้เลย ลงให้ทุกคนเก็บไว้ รู้สึกว่าแอบพูดช้านิดนึง ด้วยความที่แบบเรานึกไง อืม ไม่สบายค่ะ ค่อนข้างหนัก รู้สึกว่าวีคนี้ค่อนข้างหนักสำหรับหนูมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วหนูมีเวลาซ้อม คาเซโวกับเพื่อนน้อยมากๆ เพื่อนอะซ้อมไปกันแล้ว แต่หนูว่าติดงานติดอะไรเยอะมากเลยค่ะ รวมถึง stage วาว่าด้วยเป็น stage ที่หนูเครียดที่สุด แล้วหนูก็รู้สึกผิดกับวาว่าที่สุด เพราะว่าวาว่าชวนหนูขึ้น แล้วหนูก็อยากขึ้นมากๆ หนูก็เลยตอบตกลงโดยที่หนูก็ไม่ได้รู้ตารางงานตัวเองมาก่อนว่ามันจะแน่นขนาดนี้ มันจะแน่นจนแบบว่า หนูไม่มีเวลาซ้อม stage วาว่าเลยค่ะ หนูได้ซ้อม stage วาว่าคืน วันคืนสุดท้ายก่อนได้ขึ้นค่ะ แล้วหนูเครียดมากๆ หนูแบบ อยากร้องไห้ ไม่อยากให้น้องรู้สึกผิดหวังที่เลือกหนูมาขึ้น แล้วก็รู้สึกผิดกับวาว่าที่แบบว่าน้องนะซ้อมมาให้หนูแต่สุดท้ายหนูก็มาไม่ได้ เพราะว่าหนูต้องไปนั่ง เคลียร์ จัดงานวันเกิดที่ที่งานวันเกิดนั้นนะคะ ก็แต่ไม่คิดว่ามันจะเลทเพราะว่าหนูเอาไปจัดที่งานใช่ไหมหนูก็แบบคิดว่าจะกลับมาทันแต่สุดท้ายก็กลับมาไม่ทัน ก็เลยแบบว่ามันหนูเบี้ยวซ้อมทั้งๆที่จริงๆแล้วซ้อมนั้นมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าหนูเอง เพราะหนูยังไม่เคยเต้นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกผิดกับว่าว่ามาก แต่ก็แบบว่าว่าว่าก็ไม่โกรธหนูเลยว่าว่าก็แบบเรียกแบบว่าเออ ต่อท่าไหมซ้อมไหมว่าว่าก็จะแบบว่าเดี๋ยวช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย เพลงคาเซโวก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่หนูเครียดมากๆเพราะเป็นเพลงที่หนูเลือกมา แต่ว่ามันยากมาก ซ้อมก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น สมองก็ต้องแบบว่า จำอันนึงทิ้งอันนึงแล้วก็ไปอันต่อไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่า week นี้หนักมาก เพราะว่า หนูต้องแบบแกะ Happy V Day Music แล้วก็ต้องแกะท่า Oh My Pumpkin ท่อนที่ตัวเองไม่ได้ เต้นอะไรเงี้ยท่อนที่ตัวเองแบบว่าปกติไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยแล้วต้องมาเต้นอะไรเงี้ย แล้วก็ พอจบงานนั้นปุ๊บก็ต้องมาเริ่มจำของวาว่า แล้วพอจำอันนั้นเสร็จก็ต้องทิ้งเพื่อมาจำคาเซโว รู้สึกว่าเป็น week ที่หนักมากๆสำหรับหนูค่ะ แล้วดันมาป่วยแบบเมื่อวานป่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วหนูก็แบบว่าเต้นหนูใส่คอนแทคเลนส์แล้วหนูเต้นไปแล้วหนูก็เห็นทุกอย่างเป็นแบบภาพเบลอๆหมดเลย เหมือนหลับตาเต้นอะทุกคน ใช่ เมื่อวานแบบจะเป็นลมหลายรอบมากตอนเต้น Rumor คือจะเป็นลมพับลงไปตั้งแต่ก่อนเข้า hook แล้วอะทุกคนแบบฝืนมาก ถ้าทุกคนสังเกตทุกคนจะเห็นว่าหนูกัดฟันเต้นแบบอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วจริงๆแบบว่าตัวจะลงไปอยู่ที่พื้นแล้วแบบแอบเสียใจมากๆที่ร่างกายตัวเองแบบ ไม่ค่อยดีนะมาอุตส่าห์เราจะให้ของขวัญวันเกิดแต่รับไปก่อน ฮะ อะไรนะ คือแบบทรมานมากทุกคน แล้วก็แบบวันนี้ตอนเต้น Pioneer ใช่ไหม ไม่โขกหัวแล้วไม่ตัวเองอะโขกหัวตัวเองทุกคน บ้าปะหนูเอาไม้ตัวเองมาโขกหัวตัวเองตรงเนี้ย แล้วแบบมันนูนขึ้นมา คิดถึงค่ะพิมพ์จาก เสียใจ เห็นเจ้ากระจกรูเมอร์แกทลาเข้าไป ใช่เพราะว่ากลัวตัวเองแบบว่าเป็นลม มากๆ หนูไม่ชอบให้ตัวเองแบบมีความรู้สึกแบบนั้นที่สุดเลย ขอบคุณทุกคน ขอโทษวาว่าด้วยที่อาจจะไม่ได้เต็มที่มาก เก่งมากสอนนี้สนุกมาก ชอบคาเซโวมากเลยครับ หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่ามันจะเต้นยากขนาดนี้ แล้วแบบไปแกะคลิปจากญี่ปุ่นก็ โอ้ยากมาก เพราะมันไม่ได้มีคลิปแบบว่าในห้องซ้อมให้เราดูเลย แบบหมายถึงว่าเราไม่ได้มีคลิปแบบในห้องซ้อมของ ซี จี เอ็ม ให้ดูเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องแกะจาก fancam น้องเคียร่า <laughs> แล้วก็แบบว่าดูท่าจากเคียร่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้ว่าเคียร่าแบบเป็นคนเก็บ detail เป๊ะ เราก็ดูคลิปจากแบบเคียร่าอย่างเดียวเลย แล้วนั่งแกะ ดูแล้วดูอีก คือจำได้เลยว่าว่าว่ามีนพี่เอิญคือนั่งแบบซูม เป็นยังไง เป็นยังไง ดูจาก fancam ประมาณ หนึ่งพัน ล้านอัน ขอบคุณที่ทุกคนถ่ายไว้นะคะ นี่เข้ามาเป็นศูนย์เลยเหรอ You need to rest well ครับผมค่าใส่ชุดกระต่ายดีมาก เหมาะไหมว่าภูมิใจในตัวหนูมาก ขอบคุณนะคะ พี่สวยมากเลยเลยขอบคุณนะ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวจะไปแล้วทุกคน แค่มาแวะถามว่าจะลง วี ที อาร์ ดีไหม ขอบคุณค่ะ Thank you. Happy birthday Happy birthday ถ้าชุดไม่ได้ผิวมันต้นฉบับ เย้ นี่เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่า วี ที อาร์ พูดไปแล้วทุกคนจะจะซึ้งไหม ขอบคุณนะ เค้กติดกับเสียเลย ดู วี ที อาร์ แล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ จริงเหรอ ที่ทุกคนไม่กรี๊ดตอนคาเซวัวเพราะทุกคนน้ำตาไหลอยู่หรือเปล่า ลง วี ที อาร์ ให้ดูหน่อยอยากฟังอีก ฟังอีกเดี๋ยวจะไม่ซึ้งแล้วปะ <laughs> แต่เดี๋ยวลงให้นะ มีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟังด้วย เป็นเรื่องที่หนูค่อนข้างหนักใจมากๆ แต่ก็ ไม่รู้สิ เอาไว้วันหนึ่งที่มีโอกาสจะมาเล่านะ ดีใจที่ stage โซเอานะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่แบบว่ามานั่งทำ cashback อะไรอย่างงี้ด้วย stage หนูโซเอาไม่อายแล้ว เย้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 เร็วเร็วเร็วทุกคนรู้สึกสมัครกันอีกรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเจ้าหญิงเฟลิสบอกอยากเต้นกับพี่ฮุกด้วย จริงป่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าน้องเจ้าหญิงอะหนูรู้จักน้องมาตั้งแต่แบบว่าก่อนที่ไม่รู้เป็นน้องหรือเปล่า แต่ว่ารู้จักมาตั้งแต่ก่อนที่จะอยู่เฟลิสใช่ไหม เพราะว่าแบบก็รู้จักผ่านเพื่อนมาอีกที แต่ว่าไม่เคยเจอกันนะ ไม่เคยคุยกันด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ฟอร์เพราะว่าสวยมาก คือหนูรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆในสายตาหนูค่ะ หนูก็ฟอร์แล้วก็แบบก็มีแบบทักไป happy birthday บ้าง แล้วก็เขาก็มา happy birthday หนูบ้างอะไรเงี้ย อืม รู้สึกชอบฟอร์คนสวย <laughs> บ้าไหม มาดูวิธีครั้งแรกสนุกมาก เย้เย้เย้ How was your day? It was amazing. It was <laughs> ขึ้นโอชิเบะเพลงเดียวก็คุ้มแล้วเฮ้ยจริงเหรอจริงๆอีกแผนหนึ่งที่จะทำนะคะก็คือจริงๆมีโอชิเบะด้วยแล้วก็มี จอมโจรด้วยที่อยากจะขึ้นเพราะว่าอยากขึ้นกับโมเน่ กับเปกับแพนเค้กแต่ว่า สองคนนั้นวุ่นวายกับการสอบอยู่ก็เลยไม่มีโอกาสได้มาขึ้นนะคะเอาไว้มีโอกาสครั้งหน้าจะพาสองคนนั้นมาขึ้นให้ได้เลย ก็เลย ก็เลย ก็เลยได้ดูเป็นโอชิเบะไปแล้วก็ที่เธอแม่เป็น unit ที่หนูชอบมากๆแล้วแล้วยังไม่เคยขึ้นกับพี่เอิญเลยในชีวิตนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากขึ้นกับพี่เอิญสักครั้งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาแบบเป็นตัว top form ของความหล่ออ่ะอืม ไม่มองหน้านี้นี่เลยอ่ะ คือ เอางี้นะมันยากนะเว้ยการที่มองหน้าใครสักคนอ่ะ แล้วชอบมองอะไรที่ เลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ห้าบาทศูนย์บาท ถ้าไปเสียใจแย่ จริงอยากดูเต้นด้วยกันอีกเอาไว้มีโอกาสสักวันนะ อะไรนะเม่น อะไรนะ ซื้อเก็บ you are look cute with Nini What's that Oh I look cute with Nini right วันนี้คุ้มๆ <laughs> สนุกมากค่ะวิธีสอง stage วันนี้ขอบคุณทุกคนนะ อาจจะมีเต้นผิดบ่อยบ้างนิดนึงเพราะว่าสมองค่อนข้างรวนมากๆเดี๋ยวนี้หนูแบบอะไรที่ควรจะเต้นถูกแต่เต้นผิดตลอดเลย ข้าวหลามแกะกินยังไงครับไม่มีคู่มือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าข้าวหลามมันไม่ต้องแกะกินอะ มันเอาช้อนตักเข้าไปกินได้เลยอะรู้ใช่ปะ <laughs> คำนี้จะมีโอกาสได้ข้าวหลามไหมครับอ๋อไม่เป็นไรนะจริงๆก็คิดอยู่นานมากว่าควรจะแบบอะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้คิดเกมมา ขอโทษทุกคนจริงๆนะคะก็ไว้โอกาสหน้านะเดี๋ยวจะแจกจริงๆอยากแจกทุกคนเลยแต่ว่า ข้าวหลามมันก็ไม่ใช่ถูกๆเด้อ เออวันนี้เธอเพิร์ฟตีไนนะจีดีมากขอบคุณค่ะรู้สึก enjoy กับ stage บี ที มากๆได้ขึ้น stage บี ที ทีไรมีความสุขทุกทีเลยค่ะ รู้สึกแบบลงจาก stage มาปุ๊บเหนื่อยนะแต่ว่าพอต้องกลับขึ้นไปอีกก็ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วอะอืม ปีหน้าแจกข้าวหลามอีกได้ไหมได้ ปีหน้าเป็นไม่ได้อยากจะแจกข้าวหลามทุกท่านเลย แฟนมีโมเน่ stage hook ทำร้องไห้สองวันติดเลยจริงอ๋อเดี๋ยวหาช้อนยาวๆมาตักกินกินนะ เขามีคู่กับตันแต่เป็น introvert อ่ะเลยไม่ได้ลงไปเห็นไหมคือหลายๆคนเป็น introvert ไม่ยอมลงมา แอบน้อยใจ ไม่ขอแค่เปลือกพออยากได้เข้าไป ไอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักกับหนูชอบเหมือนเลยขอบคุณนะคะ ยายได้ลิงด้วย วันนี้แกยิ้มเยอะมากจริงเหรอ ชอบแค่หน้าหน้าค่ะ <sighs> ฮิวซึ้งมากครับ so proud of you นะ Thank you I love you นะ love you so much so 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 much ให้การลงไปรับข้าวหลามมาเขิน มาทำมาเป็นเขิน ปีข้างหน้าขอข้าวหลามช็อตอันเล็กๆก็ได้นะ นี่นอนหอแช่แล้วเรานอนหอตลอด จะแบบจะมา เฮ้ยไม่ต้องเขินส่งข้าวหลามให้หนูทีได้ไหมคะ ส่งตรงไปถึงประเทศต่างประเทศเลย คาเซโวดีมากทำใจสุดๆทุกคนหนูเครียดกับคาเซโวมากมาก รู้สึกผิดกับเพื่อนด้วยที่เลือกเพลงนี้มา <laughs> การระยะเวลาเท่านี้กับการเต้นเพลงนี้หนูว่ามันค่อนข้างโหดมากๆเลยค่ะ อร่อยอ่ะนั่งกินข้าวหลามอยู่ครับอุ้ยอยากกินหนูยังไม่ได้กินเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมัน แม่แม่ซื้อมาให้เกิน ประมาณสองอันใช่ไหมเราก็เลยแบ่งเพื่อนๆให้กิน เดี๋ยวไปซื้อสเต็กเก็บขอบคุณนะคะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายง่วงมากรู้สึกว่าพอป่วยแล้วต้องนอนเร็วๆ I love you everyone bye bye love you จุ๊บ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  ทุกคนฝากรีวิว stage ด้วยนะคะหนูชอบอ่านมาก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 เลย แท็กน้อง Hoop ด้วยเดี๋ยวไม่เห็น I love you ขอบคุณสำหรับคุกกี้ครับ Love you.